คนวันพุธกลางวันบ้างคนวันพุธกลางวันค่ะคุณควรจะมีนะคะควรจะมีเนาะแล้วครูก็ไปเสิร์ชหาให้คุณเรียบร้อยแล้วสำหรับคนที่ยังไม่มีในออนไลน์ถูกมากค่ะในลาซาลาในช้อปปีมีหมดเลยค่ะนั่นก็คือโลหะที่เป็นรูปนกหรือว่าปลาเป็นรูปไม่ได้เป็นตัวปั้นไม่ได้เป็นดินไม่ได้นะคะคนวันพุธพุธกลางวันนะคะ พุดธกังวันถ้าคุณอยากขับไล่ตัวเลขไม่ดีอันนี้คือเกี่ยวข้องกับเลขจะไม่เหมือนที่ครูเคยดูให้เมื่อเมื่อประมาณหลายเดือนที่แล้วนูนนะคะคนละศาสตร์กันเลยอันนี้คือเป็นศาสตร์เกี่ยวกับเงินเงิน,งนทองทองเกี่ยวกับเลขที่เราจะต้องเฮ้ยเลขไม่ดีปะปนกับเราอยู่เราควรมีอะไรที่จะทําให้เลขพวกนี้มันดับแสงลงมันดับความอำมหิตลงอะไรแบบนี้นะคะคุณควรจะมีรูป ที่ทํามาจากโลหะนะคะรูปนกก็ได้รูปปลาได้นกคู่ปลาคู่หรือนกเดียวปลาเดียวได้หมดเลยนกอะไรก็ได้ปลาอะไรก็ได้นะคะแต่ต้องทํามาจากโลหะทํามาจากเหรียญแล้วค่าไม่กี่บาทค่ะยี่สิบสสิหมีหมดนะคะแต่ถ้าคุณมีแล้วไม่ต้องเสียงเงินนะคะเพราะว่า นะของบางอย่างก็ต้องลงทุนนิดนึงไม่ได้แพงมากแต่มันก็เหมาะกับสิ่งที่เราจะสามารถที่จะทําให้หนักเป็นเบาได้เนาะยิ่งช่วงแบบนี้ด้วยนะคะ,ะเลขที่คนวันพุธกลางวันไม่ควรใช้คือเลข3กับ7คนวันพุธกลางวันไม่ควรใช้เลข3กับ7นะคะเป็นเลขที่ขัดแย้งเลยนะคะเพราะคนวันพุธกลางวันพื้นดวงนะคะพื้นดวงเมื่อกี้ยังไม่ได้บอกพื้นดวงนิสัยของคนวันพุธกลางวันคุณเป็นคนทํางานรอบคอบเป็นที่รัก การเจรจาคุณจะดีมากนะใครที่เกิดวันพุธกลางวันคุณจะเป็นคนพื้นดวงอะค่ะทำงานรอบครอบเป็นที่รักเจรจาได้ดีมากวันนี้นะคะถ้าคุณจะไปบอกขายที่จะไปเป็นนายหน้าคุณทําได้เลยคนวันพุธกลางวันแต่จะบอกว่าคุณห้ามทําในวันที่3และเจ็ดหรือห้ามทําอะไรที่เป็นเลข3กับเลข7สมมุติว่าคุณเป็นนายหน้าหรือคุณกําลังจะบอกขายที่อะไรก็ตามหรืออะไรที่ใช้ปากเป็นทรัพย์ใช้ปากเรียกทรัพย์คุณต้องใช้ตัวเลข2 4และก็5ในการเบิกด,ดวง ะะอย่างเช่นสวดมนต์หจบสวดมนต์สี่จบสวดมนต์สนนจบหรืออะไรก็ตามที่เป็นเลขที่เป็นมงคลในสิ่งที่คุณกําลังจะทํานะคะสองสี่และก็ห้าเป็นเลขที่หนุนดวงเลข3ากับเลข7คนวันพุธอย่าไปใช้ถ้าสมมติอะไรต้องเลือกห้ามเลือกสองเลขนี้นะคะแต่ถ้ามีอยู่แล้วอย่างที่บอกไม่ต้องซีเรียสให้หาโลหะที่เป็นนกหรือปลานะคะ เอามาเพื่อพกติดตัวหรือเอาไว้ที่บ้านนะคะเพื่อให้ตัวเลขพวกนี้ค่ะเขาสิ้นลิต